โอ้ยขัดบีบินอย่างล่อเหมือนเดิม เจ้าชูบินมาแก้วกันนี้ ฝากรอบหน้าเปลี่ยนไม่เลย คันนี้
บินเนี่ย
เออ
บินเนี่ยเละแล้วกว่าเด้อ
<laughs>
บินเนี่ยกว้างงานกว้าง
อ๋อ ตาจ้าตอดไม่แล้วโอ้ จากแต่ก่อนคันนี้โล่นะคันนี้ก็จำได้ นี่เอาข้าวแต่เดี๋ยวปุ๊บไปกันนี้ น่าจะเหนื่อยเล็กจ้าเลย เดี๋ยวพี่บินไปธุระกันนะผม เอ้า ครับ <laughs> ไปด้วยไปด้วย
กว้างเอฟซีไปกัน
<laughs>
เอ็นถ้าว่าไม่เห็นน้องเปิดเปิดตามกันตามตามก่อนปิดล็อก
เดี๋ยวพี่บินไปเขาไปธุระก่อนนะไปด้วยไปด้วย ไปไปชุดรอบพี่บินก่อน
ถ้าว่าเห็นจะเปิดไปดูเลย
โอ้
ล็อกไปกันมันไง
โอ้ย
โอเคได้ครับ
โอเคตามคำสั่งพี่บิน
ครับผม
โอ้เฮ้ยปีคนนี้คุณคุณจะไปเจออะไรนะเฟซเจออะไรนะจำไม่ได้อะ
ที่ละครับ
อ่านี่ปีคนนี้นี่เองเจอตัวจริงแล้ว เป็นไงบ้างปีหลังจากไปไปกับตีตีไหนนะ
อยู่ลำพูนครับ
เออลำพูนเป็นไงมั้ง
ก็ ไม่อยากให้อะไรประสบการณ์มากเลย
จริงเออ
ครับ
เอาแล้วปีกลับเบิดได้แล้วนะ
ผมกลับมาไม่กี่วันที่ครับ
อืม พี่เชื่อปีนะเจอปีเชื่อนั้นจำเปลี่ยนไม่ได้อะ
ไม่ครับ
ปีเวฟเนาะอ่าปีเวฟ
ครับ
วันนี้มาครับก้องปีปีเนาะปีเวฟเนาะ
มาเนี่ยครับ
อืม ฟาดเลย อุ้ยไกลอยู่นะปีเวฟเนาะจากไปลำพูนนี้
ไกลครับ
โอ้แสดงว่าเราได้แล้วเวอร์ปะนุ
ไม่ได้ทีครับ
อืม
แต่อยู่นี่มันอยู่เขบ้าน
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่ ตะวายอยู่ ปีบินว่าไปดูราก่อนเจ้าบ่แก เฮ้ย
อ๋อ
มันตัวว่าไปดูราก่อนเดี๋ยวดูราได้ไม่รู้ เนี่ยมารถปีเวฟแต่มาเปปีเวฟแค่นั้น บาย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 เราทีนี้ โอ้รถปีบิน <laughs> โอ้โห นี่คิตตี้เดียดก็ก็ บ้านจริงอย่าง ปีไอ้บินบอกดาวเลยนะเบอร์สาม เออโอเค จริงๆมีนาจ้าแล้วกันนี่ มัน เรียกว่าปลาจุ่มปอน เอ้ยปีบินเอ้ย โอ้ โล่งตาเลยนะทีนี้ <laughs> อ่ะมาอยู่กับปีเวฟแบบนี้ จริงๆปีเวฟครับกระบะใช่ไหม
ขับรถทัวร์
อ่า รถกระบะ อืมนี่กลับนี่ปีเวฟเพิ่งกลับมาจากลำพูนนะทุกคน นี่กลับมาบ้านเราละ ปีเวฟบ้านอยู่ไหนอะ
ปันเต้ครับผม
อ๋อปันแต่อ๋ออ๋อ อยู่ปันแต่นี่ ไปอีกปีไปอีก อืม อ่ะเขียนเที่ยวครับนี่สมุดเขียนเที่ยวหมดเลยครับตรงนี้เราจะเขียนเที่ยวหมดเลยนะ โอ้ ปีเวฟกี่มดมานี่
เติมมันยังไม่ได้เอาลงที่อ่ะปกติเอาลงวีวินเอาลงอยู่แต่รอบนี้ยังไม่ได้เอาลง
อ๋อ อืมดีแล้วไม่ต้องไม่ต้องเอาลงหรอกไว้แบบนี้เลยไว้กิน
เพื่อไว้หลัง
อ๋อเนี่ยปีบินถือข้าวมาแล้วนี่ทุกคนนี่ พอดีแล้วกินได้เองต่ออ่ะ งานนี้พับป้ายยางหมดเลยครับทุกคนเพราะว่ามันหลาฟุ้นเลยตรงนี้ แล้วคันนี้เราก็พับพับหมดเลยครับแต่ละคัน มาแล้วพอประชิดเด็กวัยรุ่นครับหลากับคันนี้ นี่เด็กวัยรุ่นจุดนี่วัยรุ่นเวนแต่ละคันนี้ คันนี้มันเวน นี่พรประชิดนี่ อันนี้รู้จักไหมนี่พี่เว็บใครครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับไม่ค่อยรู้จักเลยเลย
อ๋อไม่รู้ อ๋อ นึกว่ารู้จักใครกันนึกว่าเพื่อนครับกัน
นะ
อืม เต็มยัง โอ้ ส่วนหล่อนมวกโอเคไปเลยปีเว็บไป รถลำพูนวิ่งกี่คันนะปีเว็บตอนจะไปวิ่งกัน
ประมาณเกือบยี่สิบอ่ะ
อ๋อยี่สิบคัน อืม ไปลำพูน ตอนอะไรไปไหนนะเชียงใหม่ก่อนใช่ไหม
ภูเก็ตอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวภูเก็ตภูเก็ต
อ่า
ประมาณ สามเดือน
สามเดือนตอนที่ไปนะ อืมอืม โอ้ทางเนาะ อือหือ โอ้บีบินเนาะ ไม่จะรีแมทเล่นในหัวเกียร์อย่าง รู้เลยนะ โอ้ย มันนี่มือระกิดไหมบีมันปีเว็บมันกี่มือรีบไหมนี่
ไม่
โอเคเนาะ เอาได้มากกว่าแตง ธรรมชาติ รับแล้วแหละนัวรับเฟซอะ รับเฟซรับปีเวทอะ ตีอะไรโอ้ตีที่เบสแล้วปีเวทเว้ย ตีได้พอดี กินตั้งกี่โมงเที่ยงเออ
แล้วแต่วันนี้จะไปกินช่วงบ่าย
โอเค โอเค เออวิ่งเรื่อยๆวิ่งเรื่อยๆตาเหนื่อยก็กินไม่ปลื้มไปวิ่งเจอก้ามาแล้วกินจงไหนก็ได้เราแล้วแต่เลย อืม อืม ปีเวฟได้กี่เจียวแล้วนะ
ประมาณสี่เดียวห้าเดียวสี่เดียว
ออม ออเจ้ากันเลยเจ้ากับปีวินเลย ผมก็ว่าอยู่ว่าเอ๊ะปีเวฟเร็วจังรอบลำพูนรอบปัดลุงมาได้อะ อ๋อรอบไม่กี่วันที่เรา ไปขับรถ รถยกปัดลุงนี่นะแต่ว่าเราไปวิ่งโยนุน อืม ไปวิ่งลำพูน มันเป็นงานแบบไหนอะปีเวฟมันเป็นงานตอนเนอะ
เป็นงานตอนดินของนิคมครับเป็นพุทธะอ่าปากน้ำ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อนึกออกละ พลาดเลยงานลำพูนนี่งานต่างจังหวัดนี่ อ๋อต้องบอกด้วยนะเส้นนี้นะ
ไม่ครับเขียนเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยน
เออเราเข้าใจ เออเราก็ต้องบอกไว้เขาละ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนี่ยเส้นนี้ต้องเบาๆเพราะชุมชนเพราะว่าเราต้องเบาๆตรงนี้ชาวบ้านทั้งนั้นเลย ก็แล้วก็ <laughs> ตามสัญญาผมนี่ ก็วิ่งเบาๆ นี่ไฟเหลียวซิง อุ้ยดำนะ <laughs> จอกนี่ มองยากไหมนี่พี่เว็บ เออ ดำปัดเลยถ้าแดงกว่าที่ฟิล์มหน้าเลยแดงกว่าก็บีบเว็บบีนี่ โอ้เลย ดำแป๊บเลยอ่ะ เป็นตากลองโดยปีเว็บเอ็นตังเจอเป็นตากลองด้วย ตังกล
มาก่อนมีกลองให้รูปกลองกลองไปกลองหน้าเว้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ตอนนั้นเป็นตากลองเนาะช่วงนั้น
ใช่ครับ
อ่า จัดตันกากับกาบา เป็นกาครับ หกโลสองสิบขันนั้นทีมอ่ากาย เป็นกาบังคับป้อมบีบีนะอ่า สามสิบสามสิบ ลัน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  แฟเซ่ ลันมาคอมบีบินทุกคน มาแล้วใส่เราหนึ่งคัน ของแห้งเลยทุกคนกินน้ำกัน เดี๋ยววันนี้โยปีเวียบยาวไปเลยแบบนี้ เพิ่งดูนี่ว่าตัวก็มันเชื่อมบลูทูธได้แล้ว ว่าตัวไม่อย่างเดียวตกลง อืม โอ้ย โอ้ โอ้เบาๆควันไหม โอเค แคบด้วยฉันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปกัน โอเค มันอย่างว่าแหละพี่เว็บมันแคบ <laughs> โอ้เราวิ่งเต็มเดินเร็ว มันกว้างเลย มันแคบเลยจะเนียนหัวตีรถเวลาเบียงมันลำบากเหมือนกัน อืม อ่าถึงแล้วที่เท ถึงแล้วที่เท โอ้คันนี้ยังไม่ไปตีนี่จอตั้งนานนี่ ไม่รู้ไหนว่าไปไหน
ว่ากันไป
อ๋อเหรอ จอ ว่ายังเล่นจออยู่ เออ ว่าเราใต้นี้ไป มันกัน เป็นลุ่มไม่แล้วบางทางนั้น เหยียบไปเหยียบมา เดี๋ยวเราไปดูพี่เวฟเทครับผม ปาตังบนรถเลยเจอหนังต่อได้เลยมุมหลังเลย ไปเทเลย อ่าเรามาพี่เวฟครับ รถพี่บินครับคันนี้พี่บินจ้างพี่เวฟขับครับ อ๋อพี่เวฟ ได้ได้ สองรอบเลย โอเคครับเดี๋ยวจะจบคลิปกับพี่เวฟนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ แต่ทิ้งท้ายตอนเทปผม อ่า กลัวจมถอยสุดไม่ได้กลัวจม ไปต่อ เดี๋ยวรวบกันเพื่อนนี่มูลลี่ล่ะ ของแตงกันไปนะนี่เราแตงลำบากทุกที นี่มูลลี่ล่ะ โอเคครับนะจบคลิปเพียงแค่นี้นะผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ